ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเราก็อยู่กับประเด็นเพชรม่วงอีกแล้วนะครับ ก็คือหลายคนถามหานะครับ พอใกล้จะถึงวันแล้วนะครับ ก็ยิ่งถามหานะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างพี่นะครับเนาะและที่สำคัญก็คือมีสกินหมัดหรือเปล่าผมอยากได้สกินหมัดเพราะว่าตอนนี้ผมมีทุกอย่างขาดแค่สกินหมัดนะครับหวังว่าจะมีสกินหมัดกับเขาบ้างนะครับ พี่ก็เลยแบบว่าไปสืบหาข้อมูลนะครับเนาะหรือว่าไปโหลดนะครับเนาะในส่วนของเซิร์ฟ beta มานะครับโดยที่มีกิจกรรมเพชรม่วงนะครับก็เลยแบบว่าแอบเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและอย่าลืมคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้นะครับอาจจะมีการแจกเพชรให้ไปฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในส่วนเพชรไปฟรีๆนะครับทุกคนก็คือวันพรุ่งนี้อาจจะมีการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับก็มีการแจกเป็นพันแน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมใหม่ๆกิจกรรมดีๆนะครับเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเพชรม่วงที่จะมาถึงนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าได้โหลดเซิร์ฟ beta นะครับเป็นเซิร์ฟล่วงหน้านะครับเนาะที่พี่เข้าไปรีวิวประจำอยู่แล้วนะครับทุกคนก็คือยังเป็นโปรไฟล์เก่าหรือว่าพื้นหลังเก่าอยู่เลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นการอัปเดตใหม่นะครับเนาะแต่ก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่า วันที่อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนมันจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนจะอัปเดตเข้ามาประมาณ สามถึงห้า วันนะครับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเนาะจะมีการสามารถแลกได้นะครับทุกคนก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับเนาะหน้าตากิจกรรมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับมันจะเขียนว่ากิจกรรมเพชรม่วงนะครับเนาะหรือว่าเพชรม่วงอะไรประมาณนี้เลยนะครับสั้นๆนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นภาษาไทยนะครับเนาะแต่นี้พี่อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับหรือว่าเซิร์ฟ beta นะครับทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าอัปเดตเข้ามาก็ถือว่าหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะอยู่ขวาบนนะครับเนาะและวันที่อัปเดตเข้ามามีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกก่อนเลยกันนะครับเนาะว่าวันที่อัปเดตเข้ามาเราจะสามารถเก็บโทเค็นคูณสองได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราสามารถเก็บโทเค็นคูณสองได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะสามารถเก็บได้เลยนะครับโทเค็นแบบคูณสองไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะมีทางด้านของจุดนี้นะครับที่เราสามารถแลกได้นะครับทุกคนก็คือเป็นชุดผู้ชายชุดผู้หญิงนะครับเนาะและมีทางด้านของสกินปืนมีทรงผมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นชุดผู้ชายประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เป็นชุดผู้หญิงประมาณนี้นะครับไซส์เพียง เก้า ร้อยเก้าสิบเอ็ด เพชรนะครับทุกคนแล้วก็ผู้หญิงนะครับเราจะไม่ได้เพิ่มเพชรจริงเลยนะครับเนาะใช้แค่ หนึ่งพัน เพชรม่วงนะครับเนาะโดยที่แบบว่าไม่ต้องใช้เพชรจริงเลยนะครับเนาะเป็นแค่เพชรม่วงนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนที่เหลือจะได้เพิ่มเพชรนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็ต้องขอแจ้งตามตรงนะครับว่าทุกคนถ้ามีเพชรก็แล้วไปแต่ถ้าไม่มีเพชรนะครับจะมีการเติมนะครับเนาะประมาณยี่สิบบาทนะครับทุกคนแต่ว่าจริงๆพี่จะมีการแจกเพิ่มเติมให้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่มีเพชรหรือว่าเติมไม่เป็นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นชุดที่เราสามารถแลกได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นชุดที่หลายๆเซิร์ฟนะครับเนาะก็ชอบนะครับเนาะหลายๆคนก็ชอบและหลายๆคนก็ไม่ชอบนะครับเนาะส่วนชุดผู้หญิงนะครับเนาะก็คล้ายๆชุดผู้ชายเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าแทบจะไม่ต่างอะไรกันมากนะครับเนาะต่างกันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับทุกคนก็แค่ทรงผมอะไรประมาณนี้นิดหน่อยนะครับส่วนชุดก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถามว่ามีทางด้านของสกินหมัดไหมนะครับก็ขอตอบได้เลยนะครับว่าสกินหมัดนะครับก็เรียกได้ว่าไม่มีนะครับทุกคนแต่มีคาตานะนะครับเนาะมี ice wall มีกองปืนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับมีสกินเคียวมีสกินมาเชเต้นะครับเนาะหรือว่ามีตัวละครนะครับทุกตัวมีสัตว์เลี้ยงทุกตัวที่สามารถซื้อได้นะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของสกินกระเป๋ากล่องศพท่าทางสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะแล้วก็ มีทางด้านของสเก็ตบอร์ดสกินนกนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของจุดต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเนาะหรือว่าส่วนหัวนะครับที่แบบว่ามีให้เราได้แลกนะครับทุกคนก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมเพชรม่วงที่ทุกคนถามถึงนะครับมีสกินรถ แล้วก็มีทางด้านของท่าทางนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็แต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับเนาะไม่ใช่ว่าดูพี่รีวิวแล้วแล้วก็จะหวังว่าจะไปแลกในเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับว่าแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับพี่รีวิวคร่าวๆให้ดูประมาณนี้นะครับเนาะวันที่สามารถแลกได้จริงนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นกล่องนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นกล่องชุดนะครับเนาะเรียกได้ว่าชุดต่างๆนานาจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเนาะแต่เราต้องได้ไปสุ่มนะครับเพราะว่ามันมีทั้งสามวันแล้วก็ถาวรนะครับในนี้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีชุดอื่นเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องชุดนะครับเนาะก็เยอะมากๆนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่า ชุดนะครับทุกคนก็เยอะจริงๆนะครับเนาะใช้คำว่าเยอะมากๆนะครับมีของให้เราแลกเยอะมากนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าเก็บได้ไม่ถึง หนึ่งพัน หรือ สองพัน ตอนนี้นะครับโคตรเสียดายเลยนะครับทุกคนเพราะว่าจะสามารถแลกของได้เยอะมากๆนะครับถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับอีกไม่กี่วันนะครับวันนี้นะครับก็วันที่สิบห้าแล้วนะครับทุกคนก็เหลืออีกประมาณสามวันข้างหน้านะครับก็สามารถแลกได้แล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกอยากได้นะครับทุกคนก็ มีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่ามีของให้เราแลกนะครับอย่างที่พี่บอกนะครับว่าเยอะจะจัดเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกอยากได้นะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมีทางด้านของสกินปืนด้วยนะครับทุกคนก็เป็นสกินปืนที่หลายคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนเป็นทางด้านของลูกซองนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองของลูกซองตัวนี้ก็เตรียมตัวลุ้นดูนะครับว่าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็จะมีกับเขาหรือเปล่านะครับสำหรับสกินปืนตัวนี้นะครับทุกคนก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมเพชรม่วงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของไอเทมทั้งหมดนะครับที่มีโอกาสอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนที่เรียกร้องขอกันมานะครับเนาะอยากให้พี่รีวิววันนี้พี่ก็มารีวิวตัวเต็มให้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองกิจกรรมหรือว่าอยากเล่นในสองกิจกรรมนะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามแล้วกันนะครับอย่าลืมทุกกดติดตามมีสิทธิ์ลุ้นเพชรด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้อาจจะมีการแจกเพชรโดยที่แบบว่าสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีของดีๆจากพี่นะครับก็อย่าลืมแล้วกันกดไลค์กดแชร์เป็น เอฟ ซี ใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับส่วน เอฟ ซี เก่าก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย